อ่าก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ อ่า พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ คู่นะครับแอต แอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ พบกับกรานาดานะครับ ในเวลาตีสามตรงนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ อ่า ทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นของ แอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่านะครับ ฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่นะครับ เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดนะครับ เก็บชัยไม่ได้เพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นนะครับ จะหนักไปทางเสมอและเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ กรานาดานะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่า เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลัง สิบ เกมหลังสุดนะครับ เก็บชัยไม่ได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นนะครับ และแพ้ไปถึง ห้า เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับ กรานาดานะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่แม้ว่าฟอร์มภาพรวมครับ อาจจะดูทรงๆอยู่ก็ตามทีนะครับ แต่เกมนี้นะครับ มองว่าไม่น่าจะเป็นงานที่ง่ายแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับ เกมในลีกช่วงหลังของสองทีมนี้นะครับ มองว่าเจ้าบ้านนะครับ อย่างแอตเลติกบิลเบานะครับ เองพวกเขาก็ยังจะดูมีทรงกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับ ที่อาการยังดูป้อแป้อยู่ตามทรงของทีมนะครับ ในโซนท้ายตารางอยู่เยอะนะครับ ทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับ แอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่านะครับ เกมนี้ควรเลือกเชียร์นะครับ แอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ เหมาะสมกว่านะครับ อ่า ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เลือกเชียร์นะครับ แอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ แม้ว่าฟอร์มภาพรวมในช่วงหลังที่ผ่านมานั้นนะครับ ผลงานอาจจะยังดูทรงๆอยู่ก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าเทียบกัน กับทางด้านทีมเยือนนะครับ อาการก็ยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามทรงของทีมนะครับ ในโซนท้ายตารางนั้นนะครับ อ่า มองว่าแอตเลติกนะครับ บิลเบานะครับ เองพวกเขาก็ยังจะ ดูมีทรงกว่านะครับ และดูคาดหวังได้มากกว่านะครับ เกมนี้นะครับเชื่อว่าแอตเลติกบิลเบานะครับน่าจะเปิดบ้านลุ้นเก็บสามแต้มนะครับมาได้นะครับอ่า ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับชนะแน่นอนครับค่ำคืนนี้นะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ